อย่าซื้อหุ้น เพียงเพราะปันผลสูง สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง The Shareholders และนี่คือ เล่าให้ฟังตอนพิเศษ สำหรับตอนพิเศษวันนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าผมอยากให้นักลงทุนที่ยังลงทุนได้ไม่นานมาก หรือว่ายังเป็นมือใหม่เนี่ยให้ระมัดระวังกันนะครับ ในประเด็นเรื่องเงินปันผล เรียกว่าเป็นห่วงแล้วกันนะครับ คือผมไม่อยากให้ใครก็ตามเนี่ยสูญเสียเงินที่ตั้งใจจะนำมาลงทุน ไปกับการลงทุนที่ผิดวิธีนะครับ อี พี นี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับมือใหม่นิดนึงใครที่ลงทุนมานานแล้วก็ข้ามได้เลยนะครับ คือต้องบอกว่าการที่เราจะได้เงินจากการลงทุนในตลาดเนี่ยมันจะมาจากสองทางนะครับ ทางแรกก็คือ capital gain หรือว่าส่วนต่างราคา เช่น คุณซื้อหุ้นบริษัทหนึ่งที่ราคา สิบ บาท พอราคาขึ้นไป สิบห้า บาท แล้วคุณขายเนี่ยส่วนต่าง ห้า บาทที่ได้มา อันนี้ก็คือ capital gain ส่วนทางที่สองก็คือเงินปันผลหรือว่า dividend yield ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่สร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอให้เราในแต่ละปีได้นะครับ คราวนี้เงินปันผลมาจากไหน เงินปันผลเนี่ยก็มาจากบริษัทที่เราลงทุนไปนี่แหละครับ ถ้าขายสินค้าและบริการหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตาม พอสิ้นปีบริษัทมีกำไรก็เอากำไรนั้นเนี่ยมาปันผลแบ่งให้กับเจ้าของทุกๆคนที่เป็นผู้ถือหุ้น เราก็จะได้รับเงินมา บางทีปันผลปีละครั้ง บางทีปีละสองครั้ง หรือบางบริษัทเนี่ยปันผลให้ทุก quarter เลยก็มีนะครับ คราวนี้เนี่ยผมไม่อยากให้นักลงทุนมือใหม่ติดกับดักกับตัวเลขเงินปันผล คือสมมุติว่าคุณใช้เครื่องมือในการเลือกหุ้นพวก Stock Screener หรืออะไรก็ตามแล้วเรียงตามอัตราเงินปันผลมากไปน้อย เราเลือกหุ้นจากตรงนั้นเนี่ยกระโดดเข้าไปซื้อเลยเนี่ยคุณจะบาดเจ็บแน่ๆนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ดูองค์ประกอบอื่นๆของบริษัทเลย ซึ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะเห็นบางบริษัทปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ควรเป็นสาเหตุที่เราจะเลือกหุ้นตัวนั้นด้วยเรื่องนี้เรื่องเดียว คืออะไรที่ดีเกินจริงเนี่ยมันมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เสมอๆนะครับ คือผมต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการจ่ายปันผลที่เยอะๆเนี่ยคือการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอและค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละปีมากกว่านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็จากการที่รายได้บริษัทนั้นๆเพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นในแต่ละปีนั่นเอง บางบริษัทเนี่ยผลประกอบการไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่าจ่ายเงินปันผลสูง การที่ประกาศจ่ายเงินปันผลสูงๆ แล้วคนแห่ไปซื้อก่อน เอ็กซ์ ดี เนี่ยพอ เอ็กซ์ ดี แล้วเผลอๆราคารูดลงขาดทุนมากกว่าเงินปันผลที่ได้มามากมายก็มีนะครับ หรือบางคนยิ่งแล้วใหญ่เลยเห็นว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยจ่ายเงินปันผลสูง แล้วเข้าไปซื้อหวังว่าปีนี้จะได้ปันผล โดยที่ตอนซื้อเนี่ย เอ็กซ์ ดี ไปแล้วด้วยนะ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะปันผลให้อย่างนั้นทุกปีนะครับ และแต่ละบริษัทเนี่ยก็มีนโยบายปันผลที่แตกต่างกันด้วย เราดูใน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ได้เลยนะครับ มีเขียนไว้แน่นอน และเราควรจะ track ย้อนหลังไปหลายๆปีด้วยนะครับ ว่าเขาปันผลทุกปีไหม อันนี้เราก็ดูได้จากเว็บเซ็ตหรือว่า Settrade ได้เลยนะครับ และควรดูด้วยว่าแต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อย่างไรด้วย คือในตลาดเนี่ยบางบริษัทปันผลปีหนึ่งแล้วเว้นไปสามปีค่อยปันอีกทีหนึ่งหรือว่าปันมากบ้างน้อยบ้างแบบนี้เราก็ไม่ชอบถูกไหมครับ คือถ้าไม่ใช่หุ้นเติบโตที่จะสร้าง capital gain ให้เราเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่หุ้นเติบโตเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยปันผลหรอกนะครับหรือว่าปันก็น้อยเพราะว่าเขาจะนำกำไรที่ได้ในแต่ละปีเนี่ยไปลงทุนต่อให้เติบโตขึ้นไปอีกและราคาหุ้นก็จะโตไปตามรายได้ตามกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราจะได้ตรงนั้นเยอะกว่าแต่การที่เวลาเราลงทุนในหุ้นเติบโตนั้นเนี่ยเราก็มักจะไม่ได้หวังเงินปันผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีให้บ้างก็ดีก็มีบ้างนะครับที่หุ้นบางตัวก็โตได้ด้วยปันผลสม่ำเสมอด้วยในอัตราที่พอใช้ได้ด้วย ถ้าแบบนี้เนี่ยผมก็จะชอบมากนะครับคือเราจะได้ทั้ง capital gain แล้วก็ cash flow จากเงินปันผลเลย คือถ้าดู yield ย้อนหลังเนี่ยเราควรจะดูว่าปันกี่บาทต่อหุ้นนะครับไม่ใช่ดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ คืออาจจะปัน สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีมาเรื่อยๆแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาในปีนั้นๆนะครับซึ่งถ้าหุ้นมันเติบโตราคามันโตมาเรื่อยๆนั่นนั่นหมายความว่าคุณได้ปันผลมากกว่านั้นนะครับเพราะ สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันกับ สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาทุนที่คุณซื้อสมมติว่าคุณซื้อหลายปีมาแล้วเนี่ยแล้วราคาขึ้นมาเท่านึงนั่นหมายความว่าคุณได้ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคือให้ดูว่าปันผลปีละกี่บาทจะดีกว่าแล้วก็ดูว่ามันค่อยๆเพิ่มไหมและสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับช่วยดูรายได้และกำไรรวมทั้งที่มาของรายได้และกำไรด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกับดักเงินปันผลหรือว่ากับดักความโลภที่ไม่ได้ไตร่ตรองด้วยเหตุผลให้ดีก่อน ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เอาละครับวันนี้เนี่ยพอหอมปากหอมคอแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในการลงทุนครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ